ม
เออเพราะฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โทร
ศิริกัญญาตันสกุลเสนอว่าเพื่อส่งเสียงสะท้อนถึงกสทช.เอาเรื่องคุณภาพสัญญาณข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สองเรื่องราคาค่าบริการแพ็กเกจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาบอกว่าต่อได้เนี่ย แต่ถ้าท่านต่อไม่ได้ ให้โทรไปที่
โทร หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ สายรับเรื่องร้องเรียนของกสทช.
กสทช. ค่ะ
โทรไหม
ถ้า สองเก้าเก้า โปร สองเก้าเก้า ไม่ได้นะคะ โทร หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ ไปเรียกร้องให้ได้โปร สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทกลับคืนมานะคะ
อ่ะท่านี้มองในมุมของเขานะคุณศิริกัญญานะเอาต่อไปให้เข้าใจตรงกันเอ่อถ้าโทรค่าย คือคนก็จะไปนึกถึงโทรค่ายนะ
ใช่ค่ะ
เอ่อหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ร้องเรียนได้ที่กสทช.นะ
ใช่ค่ะ
อ่าเรื่องอื่นด้วยถูกไหม
เรื่องอื่นได้หมดค่ะ
ได้หมดถูกไหมประมาณว่าดูดวงไม่ต้องสมัคร
ใช่ค่ะ เรื่อง เอส เอ็ม เอส เนี่ยก็มีคนร้องเรียนมาเยอะมากเหมือนกันค่ะเรื่องว่า
เออเออเออ
เอ่อ เอส เอ็ม เอส ที่ ที่มาแล้วเราไม่ได้สมัคร
อืม
แล้วคิด
เอ่อ
แล้วเก็บเก็บ
เงินอ่ะ
แล้วคิดเงินโดนกันเยอะนะคะ
เงิน
หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ดู ไม่ค่อยได้เช็คบิลมือถือ
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็จะมีดูดวงมาตลอดเวลาเนี่ยนะคะก็โทรไปร้องเรียนได้ที่
อืม
ที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เช่นเดียวกันนะคะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับการควบรวมแต่แต่อย่างใด
อืม
แต่ว่าก็แก้ไม่หาย
อืมอืม
มันไม่หมดไปสักที
อืม
ก็ไม่รู้ว่าสำนักงาน เอ่อ ลืมโทรไปบอก ทางบริษัท เอ่อ มือถือหรือเปล่าว่าหยุด หยุดการกระทำนี้ที่ผู้บริโภคไม่ได้ ไม่ได้ต้องการได้แล้ว ถูกไหมคะ
เออ
อืม ได้ข่าวว่าคุณสรยุทธก็โดน
เอาโดน
โดนดูดวงเหมือนกัน
อ่าแต่ผมเป็นคนไม่ชอบดูดวง ไม่อยากรู้อนาคต
<laughs>
แล้วก็มาบังคับอยู่ได้ผมตั้งข้อสงสัยขออนุญาตยืมคำพูดท่านนายกเศรษฐา
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นค่าแรงให้อีกบาทสองบาทเนี่ยมันจะหายนะไหม
อืม
คือถ้าธุรกิจมือถือไม่รับไอ้พวกดูดวงเข้ามาหารายได้เนี่ยมันจะหายนะไหม
ใช่ค่ะ
เป็นความสงสัยส่วนตัวแต่นี้ยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เออ
หรือว่าซิมเทพราคาเพิ่มขึ้นแล้ว อันนี้ก็มีคนร้องเรียนมาเหมือนกัน ซิมเทพยังราคาขึ้นเนี่ยนะคะก็ร้องเรียน
อะไรคือซิม
ซิ
ได้
เทพไม่รู้
มเทพยัง
ซิม
ไม่รู้ไม่
ไงนะคะ
ซิมเทพ
ไม่เคยรู้คืออะไร
ก็คือ เอ่อ เบอร์ เบอร์เบอร์มงคลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เบอร์มงคล
เออ
เออ
ใช่ไหม
อ๋อ ก็คือราคาก็ขึ้นเหมือนกัน อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ราคาก็ขึ้นเหมือนกัน ขึ้นทั่วหน้า
อืม
และที่สำคัญนะคะ เรายังไม่ เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่มีการควบรวม ก็คือระหว่าง เอ ไอ เอส กับ สาม บี บี ก็ควบรวมกันเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็ร้องเรียนได้เหมือนกัน
เออ ใช่
เพราะว่า เอ่อ ก็เพิ่งจะควบรวม ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเริ่มมีข่าวมาว่า เอ่อ ค่าติดตั้งอาจจะไม่ฟรีแล้ว ค่าเราเตอร์อาจจะไม่ฟรีแล้ว ยังไงเนี่ย ถ้ามีปัญหาอย่างไรเนี่ย ก็แจ้งมาที่
อืม
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ได้เลยค่ะ
อ่ะต่อไปนี้พากันร้องกสทช.ดีกว่าใช่ไหม
ถูกค่ะ
เอ่อคือ บอกท่านผู้ชมอย่างนี้หลายท่านไม่ได้ติดตาม
ค่ะ
คือกรณีของมือถือเนี่ยมันเกิดการควบรวมของทรูกับ ดี แท็ก
ค่ะ
ทำให้ผู้แข่งขันรายใหญ่เหลือ อ่าสองค่าย
เจ้า
รายใหญ่ถึงแม้จะมี
ค่ะ
เอ็น ทีแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยเขา
ค่ะ
น้อยมากค่ะ
น้อยมาก นะฮะอ่ะกรณีของเน็ตบ้าน เน็ตบ้านเนี่ยมันจะมี คู่แข่งในขณะนี้มันจะมี เอ็น ที
ค่ะ
ซึ่งไม่เล็ก
ใช่ค่ะ
เพราะเน็ตบ้าน เอ็น ที ใหญ่
ใหญ่มากค่ะประมาณยี่สิบ
มาจากองค์การโทรศัพท์เดิมถูกไหมอันนี้ต้องยอมรับ
กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
มี เอ เอส แล้วมี Tree Broadband
ค่ะ
สาม บี บี
ค่ะ
แล้วมี True
ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวหลักๆนะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยกสทช.ให้รวมกันคือ เอ เอส กับ สาม บี บี มันก็จะเหลือสามเจ้าใหญ่ ก็คือ เอ เอส กับ สาม บี บี รวมกันแล้วกลายเป็นสัดส่วนตลาดสูงสุด
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมี อ่า True ซึ่งก็ใหญ่ อ่า เอ็น ที มาจากองค์การโทรศัพท์เดิมซึ่งก็ใหญ่อยู่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ปัญหาเดียวกันเลย ถ้าเน็ตช้า หรือเวลาติดตั้งหรือค่าบริการ ถ้ามันเกิดขึ้นเราไม่จำเพาะเจาะจงว่าเจ้าไหนเพราะ สิ่งที่เชื่อก็คือการแข่งขันน้อย มันจะทำให้ราคามันจะไม่มันก็จะสูงขึ้น
ใช่ ราคาจะสูงขึ้น คุณภาพอาจจะไม่ดีเท่าเดิม เพราะว่าเขาไม่
อ่า
ไม่ได้สนใจที่จะ เอ่อ แคร์เราขนาดนั้นแล้ว
อ่ะอ่ะคุณศิริกัญญาเรื่องแม้กระทั่งสามบอร์ดแบนกับทีบอร์ดแบนกับ เอ เอส ควบรวมก็ไม่เห็นด้วย
เอ่อ ตอนนั้นก็ไม่ได้ค่อยได้ออกมาพูดมาก เพราะว่าก็คิดว่าจาก สี่ ไป สาม เนี่ย มันยังพอรับได้แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่ม
อืม
เริ่มกังวลนะคะ เพราะว่าพอเห็นฝีมือการกำกับการผลกระทบควบรวมของ True ดี แท็ก ของสำนักงานกสทช.แล้วเนี่ย
อืม
ก็เริ่มกังวลแล้วว่า เฮ้ย ไม่น่าเลย น่าจะออกมาคัดค้านมากกว่านี้ในวันนั้นใช่ไหมคะเอ่อ
อืม อืมอืม
เพราะว่า เอ่อ ต่อให้ ต่อให้ เอ่อ มาตรการดีแค่ไหนใช่ไหมคะ หลังการ หลังการควบรวมเนี่ย
อืม
มีออกมาตรการดีแค่ไหน แต่ว่าถ้ามันไม่ได้มีการบังคับใช้สุดท้ายเนี่ย ผู้บริโภคก็จะเดือดร้อนอยู่ดี
นี่คือที่มาที่คุณศิริกัญญาบอกก่อนหน้านี้ว่าสำนักงานต้องแยกนะ
ค่ะ
บอร์ดกสทช.คือบอร์ด กับ
กสทช.มาอีกหนึ่งคนชื่อพันตำรวจเอกประเวศ
ใช่ใช่ อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยน่าจะเก่งมากๆนะคะรู้ในเรื่องของกฎหมายโทรคมนาคมด้วยแล้วก็รู้เรื่องกฎหมายสาธารณสุขด้วยเพราะว่าเคยเป็นที่ปรึกษาของท่านรัฐมนตรีอนุทินมาก่อนตอนนี้เนี่ยก็น่าจะติดตามไปเป็นที่ปรึกษาที่
ไหน
กระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะ
ชื่ออะไร
พันตำรวจเอกประเวศ
พันตำรวจเอกประเวศมูลประมุข
ค่ะ
เลขานุการประจำประธานกสทช.ซึ่งอันนี้คือตำแหน่งเป็นทางการนะ
ตำแหน่งทางการแล้วก็น่าจะเป็นตำแหน่ง full time ด้วย
เคยเป็น เคยเป็นเลขาของ
ของรัฐมนตรีอนุทินตอนสมัยอยู่สาธารณสุขแล้วก็พอมาอยู่มหาดไทยก็เป็นที่ปรึกษาที่ที่กระทรวงมหาดไทยด้วย
ณขณะนี้
ค่ะ
อืม
ถ้าทางเขาจะเก่งกฎหมายมากๆน่าจะเป็นที่ปรึกษากฎหมายนะคะ
ไม่มันทำได้ไหม
ก็
ไม่ไม่คือกสทช.คือองค์กรอิสระ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วประธาน เลขา เลขาก็เสมือนเลขานายกนะ
ค่ะ
ตำแหน่งอ่ะเพราะกสทช.องค์กรอิสระถูกไหมฮะ
ค่ะ
เลขานุการประธานก็เหมือนสหนึ่งเลขานายกนะ
ค่ะ
อ่าแต่ไปเป็น ที่ปรึกษาของฝ่ายบริหารได้เหรอเดี๋ยวผมตรวจสอบก่อน
ใช่ค่ะ
อ่าคุณศิริกัญญาว่าไปตะกี้อันนี้ข้อสังเกตเดี๋ยวผมดูนิดเดียว
ค่ะนี่ก็เป็นก็เป็นข้อสังเกตนิดเดียวค่ะว่า
คือมันเป็นเรื่องแปลกเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะเป็นเรื่องแปลกเท่านั้นเองแต่ว่าดิฉันก็คิดว่าเขาก็น่าจะเก่งมากจริงๆถึงได้ถึงได้ทำได้ในหลายๆหน้าที่หลายๆกระทรวงนะคะรวมไปถึงธุรกิจโทรคมนาคมด้วยซึ่งเมื่อวานก็เป็นเรื่องที่
จริงเหรอ อืม
น่าสนใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง ประธานกสทช.เองมีการแต่งตั้งโฆษกของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
น่าจะชื่อคุณพัชระนริธพันธ์นะคะเป็นลูกชายของคุณพิชัยนริธพันธ์นะคะ
โฆษกของประธาน
ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นกลายเป็นตัวเลขาอีกท่านหนึ่งมาเป็นมามาพูดแทน
อืม
ซึ่ง ควรจะต้องเป็นงานของสำนักงานที่ออกมาพูดแต่ว่ามีทางประธานเนี่ยออกมาร่วมด้วยนะคะแล้วก็
เออมีจริงๆครับผมแทรก
ใช่ค่ะ
เอ่อคุณอนุทิน ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนที่หนึ่งเลย
ค่ะ
พลพันตำรวจเอกประเวศมูลประมุข แล้วก็จะมีคนสุดท้ายคุณเอกภพเหลืองประเสริฐมีห้าคน
อืม ๆ
ค่ะ
อ้าว เลขานุการประธานกสทช.
ไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทยได้เหรอ อันนี้ไม่รู้
อันนี้เดี๋ยวไม่มั่นใจในเรื่องของกฎหมายค่ะในเรื่องของข้อกฎหมายนะว่าจะเป็นยังไง
อ่ะ
แต่ว่าเข้าใจว่าตำแหน่งเลขาของบอร์ดกสทชเนี่ยมันควรจะต้องทำงานแบบ full time หรือเปล่า เดี๋ยวอันนี้ต้องไปไปเช็คดู
อืม อืมอืม
ว่า เป็นอย่างไรนะคะแต่ที่แน่ๆคือเขาต้องเก่งมากแน่ๆ
เออเออ
เขารู้หมดทุกเรื่อง
อืม
ในเรื่องทางด้านกฎหมายทางด้านตั้งตามมาตั้งแต่ตอนสาธารณสุขแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็มาอยู่ที่กสทชด้วย แล้วก็อยู่ที่มหาดไทยด้วย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปลองไปเช็คข้อกฎหมายดูค่ะว่าทำได้หรือเปล่า
อ่ะแต่ไม่เป็นไรผมกลับมาเมื่อวานอ่ะท่านนี้แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเมื่อวานนี้มันมีประเด็นน่าสนใจที่มันก็จะไปสอดรับกับที่ทรูความจริงเขาแจกไปเอกสาร
ค่ะ
ว่าไปยกคณะไปพบกับรักษาการเลขากสทชกับคณะ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้กสทชก็แถลงแต่เป็นรักษาการเลขากับท่านประเวศเนี่ย
ค่ะ
เลขานุการประธานเนี่ย
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง ก็ยืนยันว่าสัญญาณดีขึ้นแน่นอน
ใช่ค่ะ
สัญญาณดีขึ้นแน่นอน ก็จะไปสอดรับกับที่ทรูเขาแจกแจงก่อนหน้านี้คุณศิริยาเห็นใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าทันทีที่มีการควบรวมด้วย ตอนตอนที่ทรูบอก
สัญญาณดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ
ส่วนไอ้ที่มีปัญหาบางจุดเมื่อวานนี้คุณไตรรัตน์ก็ช่วยอธิบายว่าเป็นเพราะว่าการอันนี้ตรงกันที่เขาแถลงตรงกันคือ การ เนื่องจากว่าพอเขาควบรวม พอควบรวมปุ๊บเดิมเขาเป็นสองเจ้าอาจจะตั้งเสาในตำแหน่งที่มันกวนสัญญาณกัน ก็ต้องไปวางผังการวางเสาใหม่ แล้วไอ้จำนวนเสาที่เป็นเหล็ก ลดจริง แต่ตามเงื่อนไข เขาบอกห้ามลด cell site
อืม
ไม่ได้ห้ามลดเสา
ค่ะ
ไอ้ cell site นี่ยังอยู่เพียงเอาไปติดตั้งในจุดที่มันเหมาะสม ในระหว่างที่มีการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันจะทำให้สัญญาณ มีปัญหา แต่เขาจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จ อันนี้เป็นที่มาที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเน็ตช้า ฟังได้ไหม
ก็ความเป็นจริงมันก็อย่างที่เราเห็นกันนะคะะเดี๋ยวขอเล่าย้อนนิดหนึ่งนะคะว่าที่มาที่ไปว่าตอนแรกเนี่ย มีนาหกหกเนี่ยมันคือการรวมบริษัทแม่ True Corporation กับ
ค่ะ
ดี แท็ก
อืม
ดิฉันจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันเป็นบริษัทระดับบริษัทแม่
อ่า ใช่
ควบรวมกันแล้วเขาก็ ใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายใช่ไหมคะบอกว่าไม่ต้องขออนุญาตส่งเรื่องให้กสทช.รับทราบก็พอ
อืม
พอเรามีบอร์ดใหม่ขึ้นมาเนี่ยบอร์ดเองก็มีหลายหลายท่านที่พยายามจะร่างประกาศฉบับใหม่เพื่อที่จะแก้ไม่ให้มีการควบรวมโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตได้อีกต่อไป
อืม
นะคะแต่อย่างที่บอกว่า ประชุมไม่ได้สักทีตัวประกาศไม่ได้เข้าวาระสักทีเนี่ยตัวร่างประกาศใหม่ไม่ได้เข้าวาระสักทีสิงหาคมหกหกก็เลยมีการรวมบริษัทลูก
อืม อืม อืม
ระหว่าง True Move กับตัว ดี แท็ก TriNet ดี ที เอ็นนะคะ
อ๋อสิงหาคือรวมบริษัทลูก
สิงหาคมรวมบริษัทลูกพอรวมบริษัทลูกกันเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าก็ต้องรวมเสา
อืม
อืม
รวมเสาเนี่ยเราก็ไม่ว่าอะไรนะคะ เพราะว่าตัวตัวมาตรการเนี่ยพูดแค่ cell site จริงๆ ก็คือตัวสถานีฐาน
อืม
แต่ว่าบอกว่าเสาเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่กำหนด
ไม่ได้ใช้คำว่าเสาใช้คำว่า
ต้อง
cell site
ใช้คำว่า cell site เสาเนี่ยรวมกันได้ เพียงแต่ว่า เขาต้องแจ้ง ผู้ใช้บริการต้องแจ้งลูกค้าว่าเวลานี้ถึงเวลานี้จะมีการ รวมรวมเสา มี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 การแบบว่าซ่อมบำรุงหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยแจ้งล่วงหน้าเหมือนเวลาเราใช้แอปพลิเคชันของแบงค์นึกออกไหมคะว่ามันจะมีแจ้งแล้วว่า
ช่วงเวลานี้
ช่วงเวลานี้ตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสามจะหยุดให้บริการอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือทางทางค่ายมือถือก็ต้องควรทำแบบนี้เหมือนกันว่าณเวลานี้ถึงเวลานี้จะมีการ รวมเสาทำให้สัญญาณอาจจะขาดหายสัญญาณล่มเป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็มีการชดเชยเวลาในช่วงที่หายไปให้กับให้กับผู้ให้บริการแบบนี้เราก็เราก็ไม่ต้อง โวยวายอะไรถูกไหมคะถ้ามันมีสัญญาณล่มแล้วเรารู้ล่วงหน้าแต่ว่าถามว่าเคยมี เอส เอ็ม เอส บอกแบบนี้มาบอกเราไหมว่า จะใช้บริการไม่ได้ ไม่มีแล้วเราก็งงว่าตกลงมันเป็นเพราะอะไรเราก็เดินเดินหาคลื่นถูกไหมคะว่าเอ๊ะหรือว่าตรงนี้สัญญาณอับเราเดินหาคลื่นใหญ่เลยแต่ว่าก็ไม่มีการบอกแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย คือพูดมันก็พูดได้แต่ว่าเราก็อยากที่จะเห็นตัว ผลของการเทสตัวสัญญาณว่ามันดีขึ้นจริงทำไมทำไมตอนข้อร้องเรียนยังออกมาเล่าได้เป็นฉากๆว่ามีข้อร้องเรียนกี่ข้อเป็นเรื่องสัญญาณกี่ข้อแต่ทำไมผลการทดสอบสัญญาณไม่เอามาโชว์ ไม่เอามาโชว์ให้เราดูว่าที่มันบอกว่าดีดีดีขึ้นเนี่ยเป็น single grid แล้วดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นเป็นยังไงเท่าไหร่นะคะแล้วก็ยังบอกพี่น้องประชาชนนะคะเริ่มแคปหน้าจอตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะว่า internet speed เป็นยังไงนะคะเข้า Google พิมพ์คำว่า speed test
อ้าวแนะนำน้องไบร์ทลองสิ
แต่ว่าควรจะต้องทำที่เดิมเวลาเดิมในทุกๆวัน
เนี่ยทำที่เนี่ย
เนาะอาจจะเป็นทำที่นี่หรือไปทำที่บ้าน
นี่มันแนะนำให้มีการตรวจสอบกันทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะแคปไว้เลยค่ะ แคปไว้เลย
ทำที่เดิมเวลาเดิม
ค่ะ
จะได้ไม่มีปัจจัยอะไรมาอ้างได้ใช่ไหม
นี่ใช่ไหมคะเข้า Google Speed Test
อ่า ใช่ แล้วก็เริ่มทดสอบความเร็วได้เลย
อะไรนั้นต้องไปอีกทีหนึ่งสิ อาจคุณศิริกัญญาบอกสิ
เข้าไปใน Google แล้วก็ search คำว่า
Google นะคะพิมพ์ Speed Test
Speed Test ค่ะ
speed test
ค่ะ
แล้ว
แล้วมันก็จะขึ้นหน้ามาเมื่อกี้นี้แล้วก็มันจะมี
ใช่มันก็จะขึ้นมาบอกว่าให้เริ่มการทดสอบได้เลย
เป็นช่องว่าเริ่มทดสอบได้เลยใบก็กดนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันหมุนเรื่อยๆแปลว่าอะไร
ก็กำลัง
ทดสอบการอัปโหลด
กำลังทดสอบอัปโหลดว่าเป็นเท่าไหร่การดาวน์โหลดว่าเป็นเท่าไหร่
อ่า
พอเสร็จสิ้นนะอันนี้เสร็จแล้ว
นี่นี่เสร็จแล้วอ่ะใบแคป
แคปไว้แคปไว้
ก็แคปไว้
ตอนนี้สิบโมงเจ็ดนาทีพรุ่งนี้มาแคปดู
ค่ะ
ว่า speed เป็นยังไงบ้าง
speed test เป็นยังไง ความเร็วของการดาวน์โหลด สิบสี่จุดหนึ่ง ความเร็วของการอัปโหลด สิบเอ็ดจุดหก
อ่า
เวลาในการตอบสนองว่ากันไป
อ่า
นะ อ่าตกลงก็แคปไว้
แคปไว้
อันนี้คุณไหมกำลังมาเชิญชวน
ใช่ค่ะ
เชิญชวนว่า ให้เข้าไปทดสอบอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ทำทุกวันหรือว่าทำสักอาทิตย์ละครั้งนะคะในที่เดิมเวลาเดิมเ
ในที่เดิม
อืม
พื่อจะได้รู้ว่าตกลงสัญญาณดีขึ้น
อันนี้แปลว่าเร็วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเขาสรุปมาก่อน อันนี้คืออันนี้คือบทสรุปเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม อ่ะ
แต่นี่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ต่อ Wi-Fi อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ อันนี้เป็น ห้าจี
เดี๋ยวเป็น ห้าจีอ่า
อืมอืม
ไม่ได้ใช้ Wi-Fi
อ่า
อืม
นี่ยังมีอีกว่าซื้อ ห้าจี ไม่ได้ ห้าจี <laughs> เรื่องร้องเรียนมันเยอะมากจริงๆนะคะเราก็เลยเราก็เลยก็พยายามทำหลายๆเรื่องเอ่อเรื่องแรกเนี่ยเราตั้งคณะทำงานขึ้นมาติดตามตรวจสอบละ
อืม อืม อันนี้ใครตั้ง
คณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
คุณไหมเป็นประธานไหม
ปีนี้ไม่ได้รอบนี้ไม่ได้เป็นประธานค่ะแต่ว่ามานั่งประธานของคณะทำงานชุดนี้เลยค่ะที่จะติดตามความคืบหน้า
อ๋อเป็นประธานคณะทำงานในคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นอนุกรรมการคณะทำงานเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
เรื่องติดตามความคืบหน้าของมาตรการเยียวยาผลกระทบของการควบรวมทั้ง True ดี แท็ก แล้วก็ เอ ไอ เอส สาม บี บี
อ่า
อ่าตอนนี้เราก็กำลังรวบรวมข้อมูลแล้วเดี๋ยวแมตช์ต่อไปเนี่ยจะเชิญทางสำนักงานเข้ามาให้ข้อมูลละ
เออ อืม
นะคะ เอ่ออย่างที่สองที่เราทำคู่ขนานกันไปก็คือยื่นร่างพรบแข่งขันทางการค้า
อ่า
แก้ไขเพิ่มเติมนะของเดิมเนี่ยก็ทดลองใช้แล้วมันก็มีช่องโหว่ช่องว่าง
ครับ
รวมไปถึงว่ามันเกิดช่องว่างช่องใหญ่ที่ทำให้เกิดกรณีการควบรวม True ดี แท็ก ได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาต
อืม
เราก็เลยเขียนไปไว้ในกฎหมายว่า กฎหมายใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับแข่งขันทางการค้าต้องมีมาตรฐานไม่ต่ำกว่าตัวพรบแข่งขันทางการค้าเป็นเป็นขั้นต่ำใช่ค่ะ
มาตรฐานขั้นต่ำ ที่จะกำหนดในกฎหมาย อืมอืม
รวมถึงเรื่องการสรรหาที่มากขคนะคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าให้มีความยึดโยงกับประชาชนมากขึ้น
อืม
และให้อำนาจ ในการที่จะไปแยกกิจการหลังการควบรวมได้ อันนี้เรื่องใหญ่ซึ่งเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงอยากให้
อืม
อยากให้ ทำก่อนก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการการมีข้อนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการติดดาบติดอาวุธให้ไป
อืม อืม
ขู่ บริษัทเอกชนได้ถ้ามีปัญหาใช่มาวันนี้กสทช.
ถ้ามีปัญหาแยกนะ อันนี้หมายถึงเสนอกฎหมาย
ถูกค่ะ
ให้อำนาจเข้าไปแยกถ้าเกิดไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกัน
ถูกค่ะมาวันนี้กสทช.เหลืออำนาจอะไรดิฉันยังไม่เห็นตัวสัญญาที่เขาเซ็นกันนะว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันเนี่ยว่าถ้าไม่ทำตามมาตรการแล้วคุณจะโดนอะไรลงโทษยังไงเนี่ยยังไม่เห็น
ลงโทษยังไง อืม
ว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีบทลงโทษยังไงบ้างแต่ว่าถ้าเรามีดาบอันเนี้ยติดอาวุธอันนี้ไว้ว่าถ้าไม่ทำเดี๋ยวเดี๋ยวแยกนะ
อืม อืมอะไร
คุณผู้ชมบอกว่า Speed Test มีไวรัส
อ๋อ ดิฉันได้ได้ <laughs> สร้างไวรัสให้กับ
ฮะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อน
ให้กับทุกคนหรือเปล่า
เดี๋ยวไปตรวจสอบกันก่อน
กดไปสามครั้ง
น้องไบร์ทอย่าไปกลัวเกินเหตุ ยังมาก
เข้ามาแล้วหรือยัง
ยัง อ่ะเดี๋ยวคุณหมายไปเช็คให้ดี
ค่ะ
อย่าให้เสียชื่อ
เดี๋ยวไปเช็คให้ดูดีเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ให้ไม่มีให้มีไวรัส
อ่ะ เดี๋ยวเราตามกันดูตกลงเป็นประธานคณะทำงานที่เกี่ยวกับการตรวจสอบผลเนื่องมาจากการควบรวมกิจการ
ใช่ค่ะ
ในกรรมาธิการเศรษฐกิจ
ค่ะ
พัฒนาเศรษฐกิจของสภาผู้แทน
ค่ะ
ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงเดี๋ยวจะเรียกสำนักงานมาชี้แจงเดี๋ยวจะเรียกกลุ่มคู่กรณีมาชี้แจงไหม
แน่นอนค่ะ
อ่าหมายถึง True ดี แท็ก
ใช่ค่ะ
รวมถึงผู้ประกอบการอื่น
ค่ะ
ถ้ามีอะไรก็ตามทีว่าการแข่งขันลดลงไหมหรือไม่ประการใด
ใช่
รวมถึงการผลักดันกฎหมายที่จะได้มีดาบกรณี ถ้าเกิดอนุมัติพอรวมไปแล้วเนี่ย ลงโทษยังไงก็ไปแยกเขาไม่ได้แต่กฎหมายจะเสนอ
อืม
ว่าถ้าไม่ทำตามเงื่อนไขถึงจุดไหนยังไง แยก
ถ้าผลกระทบเนี่ยมันร้ายแรงจนประชาชนเนี่ย ไม่สามารถที่จะ
อืม
รับเหตุการณ์แบบนั้นได้หรือว่าต้องเป็นภาระของประชาชนเป็นอย่างมากเนี่ยเราจับแยก
อ่ะปัญหาก็คือกฎหมายของพรรคคุณจะผ่านหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ต้องทำให้ประชาชนเนี่ยเห็นความสำคัญว่าทำไมเราถึงต้องแก้นะคะถ้าถ้าประชาชนเห็นด้วยและเอาด้วยเนี่ย
อืมอืม อืม
ดิฉันคิดว่าฝ่ายรัฐบาลเองก็ต้องเห็นตามประชาชนอย่างที่เราทำสำเร็จมาแล้วในเรื่องของสมรสเท่าเทียมถูกไหมคะ
อืม อืมอืม
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่มี
เดี๋ยวจะเข้ายี่สิบเอ็ดนี้พรุ่งนี้ละ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็คิดว่าถึงแม้ว่า
อืม
ในท้ายที่สุดไม่รู้ว่าใครจะได้ผลงานชิ้นนี้ไปแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนได้ประโยชน์เต็มๆก็ก็แต่ว่าเป็นสิ่งที่เรารณรงค์มาอย่างต่อเนื่องในสี่ปีที่ผ่านมาแล้วก็กลายเป็นนโยบายที่ใครๆก็พูดถึงนะคะ
อืม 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 ครับอ่ะก็ฉะนั้นก็ไปลุ้นดู